สวัสดีวัยรุ่นล้อสีและสตรีทรงซอนะครับ เนื่องจากมีคอมเมนต์มาว่าให้ผมอัปเดตเจ้า 125 บักเจียงของผม แต่ตอนนี้รถผมเนี่ยไปส่งทำกับช่างดังมานะครับ อ้าว นี่ไงช่างโทรมาพอดีเลย ฮัลโหลครับ
รถเสร็จแล้วครับ
รถเสร็จแล้วงั้นเอามาส่งเลยเอามาส่งเลยจะรีวิวให้คนดูดูพอดี
รถมาส่งครับรถมาส่งครับ
เอ้ยมาแล้วบักเจ๊งลูกพ่อช่างเลยที่ส่งไปทำเนี่ยมีอะไรพังบ้างครับ
ก็มีเบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด เครื่องสะดุดเพลาหักสลักหาย ไดก็ขาดยางแฟบแหนบตาย ไฟไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพัง
ว้าเป็นเยอะจังเลยอะ
ธรรมดาครับรถมันจอดนาน
โหช่างซ่อมเยอะขนาดนี้ซ่อมกี่คนครับเนี่ย
ก็หลายคนละสิก็มีพ่อติ๋มเชียงใหม่ตาไก่ลำปางตายางร้อยเอ็ดพ่อเป็ดเพชรบุรี แล้วก็ตาลีพ่อมึง
พ่อกูก็ช่วยซ่อมด้วยช่างรีบเคลียร์ค่าซ่อมเลยผมจะได้รีบอัปเดตให้คนดู
อย่างแรกค่าเติมลมยางหน้าหลัง 2,000
เฮ้ยช่าง 2,000 เลยเหรอ
นี่ลมยางจากอิตาลีนะ
โอเคลมยางอิตาลี
แล้วก็จุกลม2ตัว 5,000
ว้าย 5,000
จุกลมจากอเมริกา
โอ้ไอช่างมึงเอาของไทยก็ได้
เอาก็อยากให้ใช้ของดีๆน้ำมันเบรกอีก10,000
ฮะ 10,000 น้ำมันเบรกของอะไรล่ะทีนี้
ของกูนี่แหละกูอยากคิดแพงเฉยๆ
เอาเดี๋ยวโอนให้โอเคนะครับทุกคนครับตอนนี้รถก็มาส่งผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งผมเนี่ยสั่งทำจากช่างดังมานะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็จะมีจุกลมนะครับสองข้างก็ 5,000 นะครับผม2ล้อหน้าหลังเลยนะครับผมเปลี่ยนสายเบรกไล่น้ำมันเบรกมาใหม่นะครับน้ำมันเบรกนะครับช่างบอกผมมาว่า10,000นะครับแล้วก็จะมีลมยางนะครับผมหน้าหลัง2ล้อนะครับ 2,000 นะครับช่างเขาบอกผมว่าลมยางเนี่ยของอิตาลีกูก็งงมันแพงอะไรแค่ลมยางเนี่ยแล้วทีนี้ก็มีคอมเมนต์บอกผมมานะครับว่าให้ผมมาโหลดหน้าลงนะครับ2นิ้วนะครับผมก็โหลดแล้วเรียบร้อยนะครับทรงรถก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนทุกคนลองฟังเสียงท่อไหมเฮ้ยช่างสตาร์ทรถฟังเสียงท่อหน่อยดิ ไอ้เราก็ขี้เกียจอาบน้ำซะด้วยว้าวุ่นกันเลยสิทีนี้อยากให้ผมแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาเยอะๆนะครับ